Preview. Preview.
ครับผมอาจารย์บุรินทร์ ธราวิจิตรกุลนะครับจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ครับผมอาจารย์สุเมธยอดแก้วครับจากวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับผม
โครงการนี้เริ่มต้นจากที่ทางททท.ครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาเชียงใหม่ครับเขามีความคิดที่จะจัดงานมหาสงกรานต์ของเชียงใหม่ขึ้นโดยมหาสงกรานต์ปีนี้มันขยายเวลาเริ่มต้นให้เร็วขึ้นจากก่อนจากช่วงเวลาปกติคือ สิบสองถึงสามสิบสี่ เมษายนเงี้ยครับตอนนี้ก็เลยเกิดการคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดมีการจัดตั้งแต่วันที่ หก เจ็ด แปด เมษายนโดยที่ไปรวมกับงานพิธีการของการตักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่วัดเจดีย์เหลี่ยมของเวียงกุมกามเนี่ยก็จะน่าจะน่าสนใจเขาก็เลยติดต่อมาครับทางผมและก็อาจารย์สุเมธเพราะว่าเราเคยร่วมงานกันมาก่อนที่วัดเจดีย์หลวงก็เลยเป็นที่มาของการจัดโครงการครั้งนี้ครับ
วิธีนำเสนอก่อนแล้วกันมันมันต้องมีเนื้อหาก่อนตอนแรก แต่ว่าเนื้อหาที่โจทย์ที่เราได้รับมานะมัน ทำยังไงก็ได้ให้ ให้รู้สึกว่าว้าว
ให้ดูน่าสนใจให้ดูน่าสนใจ
<laughs> เออดูน่าสนใจเพราะฉะนั้น แล้วเราก็เลยแบบอ๋อทำยังไงกันดีก็เลย ดูประวัติศาสตร์นิดหน่อยแล้วก็เล่าเรื่องความเป็นมาแล้วกันง่ายที่สุดแล้วก็ให้คนเข้าใจ มันก็เลยผสมเป็นเนื้อเรื่องออกมาแบบนั้นแล้วก็ ความพิเศษที่ที่มันจะเกิดขึ้นในระหว่างที่เรามีเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเทคนิคละมันมีการใช้ projection mapping มีการใช้เลเซอร์มีการใช้ lighting ที่มันวาง sequence ไว้ เป็นการเล่าเรื่องแบบผสมกันระหว่างช่วงนี้โปรเจคเตอร์เด่นช่วงนี้เลเซอร์เด่นช่วงนี้ lighting เด่นอะไรเงี้ยแล้วให้มันอยู่ในองค์ประกอบด้วยกัน
รูปทรงของ องค์เจดีย์เหลี่ยมเนี่ยครั้งนี้เป็นรูปทรงที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ครับซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยที่องค์เจดีย์หลวงเนี่ยเราใช้เทคนิคของแสงเลเซอร์ในการไปเติมเต็มยอดองค์เจดีย์ที่หายไปเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราต้องมาตีโจทย์ใหม่ว่าเราจะมีการใช้กระบวนการการเล่นระหว่างสองเทคนิคที่เป็นพระเอกนะครับก็คือ projection mapping กับเลเซอร์ยังไงดี มันคือกระบวนการการทำงานคล้ายๆแบบหยินกับหยาง เอางี้นะครับว่าเรามีรูปทรงที่ เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมอยู่แล้วแล้วก็อาจารย์สุเมธก็ใช้เทคนิคของ projection mapping นะครับเป็นพลังงานแบบหยางเลยแสดงเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของเวียงกุมกามนะครับมีดนตรีเข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดความเป็นเหมือนสีสันแล้วก็ความน่าสนใจขึ้นบนองค์เจดีย์นะครับ
คือหมอผีในความรู้สึกผม เหมือนงานที่เราทำมันเป็นงานเรื่องของ site specific เล่นกับพื้นที่ ดังนั้นลักษณะพิเศษของมันเนี่ยแต่ละที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะปลุกวิญญาณนะที่ตรงนั้นขึ้นมาได้ได้อย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายว่าในอนาคตเนี่ยงานเราเนี่ย มันก็มีให้ลองเล่นอีกเยอะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าคอนเซปต์ของเราคือทำไงให้พื้นที่ตรงนั้น ที่มันมีของมีบรรยากาศ มีจิตวิญญาณอยู่ในนั้นอ่ะ มันออกขึ้นมานะครับนั่นคือหน้าที่เราโดยใช้เลเซอร์ projection mapping lighting sound อะไรพวกนี้ ให้ให้คนไปอยู่ในพื้นที่นั้นแล้วเกิดการรับรู้ นะใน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 ตรงนั้นนะครับดังนั้นแหละงานของพวกเราเนี่ยในแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันอ่า เพราะมันมีเงื่อนไขหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัว Object ไม่ว่าจะเป็นตัว Context ที่มันอยู่รอบข้าง เราคือหมอผีครับ เทคนิคเหมือนเดิมเนื้อหาเปลี่ยน การนำเสนอเปลี่ยน
เราสนใจ site specific เราสนใจการปลุกจิตวิญญาณของพื้นที่ของบริบทของพื้นที่ให้ปรากฏตัวขึ้นมา มากที่สุดด้วยเทคนิคต่างๆแล้วเทคนิคที่เราใช้ตอนนี้มันเป็นเทคนิคที่ ใช้คำว่าแสงในเวลากลางคืนแล้วกันนะครับตอนนี้อย่างที่อาจารย์เมธบอกว่ามีทั้ง projection mapping laser แล้วก็ lighting design ผมไม่แน่ใจว่าเราจะจบอยู่แค่นี้ หรือมันจะขยับตัวไปข้างหน้าเช่นก็ไม่แน่ใจว่าจะมีโดรนอะไรมาเล่นด้วยหรือเปล่าในอนาคตเนี่ยครับแต่สิ่งที่เราพยายามอย่างยิ่งก็คือว่าเราจะเราทำการทดลองอะผสมเครื่องมือที่หลากหลายเหล่านี้แล้วก็หาทางไปปลุกวิญญาณของ site specific แต่ละที่ให้ได้ผมว่านั่นเป็นจุดมากกว่าจุดสำคัญ
สุดท้ายก็อยากให้ทุกคนติดตามหมอผีสองคนนี้นะครับ ว่าเราจะไปปลุกวิญญาณในพื้นที่ไหนอีก <laughs> ในอนาคตก็อยากให้ลองติดตามดูครับว่าเราจะ ลองเทคนิคอะไรจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือมีเนื้อหาหรือคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ ก็ฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับ อาจารย์บุรินทร์และอาจารย์สุเมธครับ
ครับขอบคุณครับ